แม่จะได้ของพ่อมาไม่ได้นะ
แม่ ช่วยด้วย
เฮ้ยเอาไปไหนอะบ้าง อย่า
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby.
วันนี้เราจะมาอวยพรวันเกิดแม่ไผ่นะ ขอให้แม่ไผ่สุขภาพแข็งแรงนะ อยู่กันไปนานๆนะ สิ่งสำคัญให้รู้ไว้ พ่อรักแม่นะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to แม่พาย มีความสุขมากๆนะคะ รวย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 มีเงิน มีเงิน มีเงินตลอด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 สาธุเพียง
โอเค วันนี้ก็วันเกิดแม่แล้วก็วันนี้ปีนี้แม่ก็อายุ 39 แล้ว ปีนี้พี่ก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับพี่ไปนานๆ แล้วก็ขอบคุณแม่ที่คอยเลี้ยงดูพี่มาตั้งแต่เด็กๆ แม่ก็คงเหนื่อยมากๆ ปีนี้ก็ขอให้แม่สู้ต่อไป แล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆ วันเกิดแม่ปีนี้ พี่ก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับพวกพี่ไปนานๆ แล้วก็พี่ขอโทษที่พี่อาจจะดื้อบ้างไม่ฟังบ้าง แต่พี่ก็รักแม่แล้วก็เชื่อฟังแม่ พี่พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้แม่ ไม่เครียดเพื่อให้แม่มีความสุข พี่ ทำทุกอย่างเพื่อให้แม่เหนื่อยน้อยมาก พี่ทำเต็มที่ที่สุดแล้วในปีนี้ พี่ทำได้แค่นี้ก็ พี่คิดว่าพี่ก็เก่งมากแล้ว พี่จะไม่ทำให้แม่ผิดหวัง สุขสันต์วันเกิดนะคะ บ๊ายบาย เขินนะ
Happy Birthday นะคะแม่ ขอให้แม่มีความสุขมากๆ ปีนี้ก็40แล้วนะ เลิกบ่นได้แล้ว อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ รักนะจุ๊บๆ
นะจ๊ะ
Happy Birthday ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขนะ
Love love
ขอให้ป้าไผ่คนรักเยอะๆ
แม่ปูเป้
ขอให้คุณมีความสุขนะ และขอให้ครอบครัวของคุณร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเพื่อน
Happy Birthday นะครับ 11 มีนา Birthday เจ๊ไผ่นะครับ
สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับเจ๊ไผ่ ขอให้มีความสุขมากๆ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอให้รวย รอด ปลอดภัย มีชัยชนะ สำเร็จทุกประการ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ไม่มีความทุกข์ ตราบเข้าสู่พระนิพพานนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ เจ๊ไผ่คนสวย ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย อยู่กับลุงเบไปนานๆถึง 99 ถึง 100 ปีเลยนะคะ รักนะคะ
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเกิดน้าไผ่นะคะ ขอให้น้าไผ่มีความสุขนะคะ น้าฝนรักน้าไผ่นะคะ
สวัสดีค่ะ คุณนันทพัฒนาดวงจีนค่ะ ปีนี้ก็วันเกิดแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณรวยรวยสุขภาพแข็งแรงรวยเงินทองรวยมิตรสหายรวยสุขภาพ หาเงินสุขภาพดี ก็จะหาเงินได้นะคะ ขอให้คุณรวยรวยรวยผัวรักผัวหลงค่ะ
Happy Birthday ขอให้สวยวันสวยคืนค่ะ
ขอให้ถูกหวยค่ะ
ขอให้มีเงินเข้าบัญชีเป็นหลักล้าน บ๊ายบาย
Happy Birthday ค่ะ เจ๊ไผ่ อายุมากขึ้น1 ปีแล้วนะ น้องขอให้เจ๊ไผ่มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆ ค้าขายร่ำรวย ไปที่ไหนหนทางใดก็ขอให้มีแต่คนรักคนเอ็นดู คนเมตตา ทั้งมนุษย์และอมนุษย์นะคะ น้องรักเจ๊ไผ่นะ Birthday ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ ป้าไผ่ ป้าไผ่เป็นคนที่น่ารักมากสำหรับน้องหมายนะคะ ขอให้ป้าไผ่มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง และครอบครัวมีแต่ความมั่งคั่งนะคะ รักค่ะ
Ting tong ting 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 ting. Happy birthday to you and many more. คุณไผ่
Happy
Happy birthday ป้าไผ่
ขอให้ป้าไผ่ผอม ขอให้ป้าไผ่เวลาไปขายของ ขอให้ได้เงินเยอะ
ขอให้ป้าไผ่สุขภาพดี และถูกหวย 30 ล้านบาทครับ
ว้าว มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะ เราจะรวยไปด้วยกัน หวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณมีความสุขนะ Love you.
อ้าว จบแล้วเหรอ
Happy birthday to you.